떡볶이. 맛있어요. 뚱뚱해요.
아, 네.
저는 뚱뚱해요.
아니에요.
<laughs> 아니,
아니
아니, 진짜?
진짜. 아니.
<laughs>
<laughs>
안녕. Merry Christmas นะทุกคน ทุกคนคือช่วงนี้คือเทศกาลคริสต์มาสแล้วแม่นบ่อ่ามื้อนี้เลยจะไปเลาะ <laughs> ซึ่งมื้อนี้บ่ได้ไปคนเดียวมื้อนี้จะมีอ่าเอื้อยคนจีนไปนำเนาะอ่ามีคนจีนไปนำซึ่งเขาเว้าภาษาจีนได้บ่บ่ได้เออ ทุกมื้อนี้ที่ลมกันก็คือแบบภาษาเกาหลีแล้วก็แบบ Google Translate นะคะ <laughs> Google Trans Google Translate ช่วยชีวิต เออก็ลมกันแบบงงๆเทาๆแต่ก็เข้าใจกัน มื้อนี้ก็คือจะพากันไปลิ้นซึ่งที่ว่าจั่งใดดีเมืองที่เอิ้นอยู่อะมันค่อนข้างที่จะเงียบเหงา คือมันบ่ได้อยู่ในเมืองแล้ว มื้อนี้ที่จะไปเลาะกับเอื้อยคนจีนก็คือจะไปแบบบริเวณอ้อมแอ้มแถวมหาลัยซื่อๆซึ่งมหาลัยเราหั้นบ่ได้อยู่ในเมืองเนาะมันอยู่แถวเขตนอกๆหน่อยหนึ่งมันก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าจะมีหยังแหน่เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันก็บ่ได้แตกต่างจากปกติบ่เห็นเขาเจ้าแบบจัดอิหยังอะนะเออ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่าคลิปนี้มันจะแบบจะรอดหรือจะร่วงบ่มันจะเงียบมันจะเหงาบ่แต่หลักๆที่จะไปมื้อนี้ที่รวมกันกับเอื้อยก็คือว่าจะพากันไปกินเค้กไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปคืออยู่แถวโรงเรียนอะมันมีตู้ถ่ายรูปที่เป็นแบบ Photoshop ที่แบบเออมันปริ้นออกมาอย่างนั้นอะเออว่าสิไปตู้นั้นแล้วก็เลาะกินอิหยังนั่นนู่นนี่หน่อยหนึ่งเนาะก็บ่ฮู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงจะลมกันเข้าใจบ่เพราะแบบบ่เคยไปเล่นนำกันอะนะเออเพราะปกติก็มีแต่ลมกันธรรมดาอิหยังอยู่ห้องซื่อๆโอเค ทุกคนไปไปกันอุ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่ง finish look แต่แบบ <laughs> คือจะใส่อ่ะมันไม่เห็นเนาะอ่ะอย่าไปหน้าแว่นลุคในมือนี้ก็จะประมาณนี้วันนี้ใส่เป็นกระโปรงละกะคืออยากจะบอกว่าอันเนี้ยสี่ชั้นอะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่อืมก็จะประมาณนี้นะคะ 안녕.
안녕. 저는 중국 사람입니다.
아, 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 중국 사람입니다. 이름이 뭐예요?
이름이 정진영입니다.
아, 장진요.
네, 요, 요.
네, 장진요.
네,
<laughs> 姐姐, 姐姐, 언니.
네,
<laughs> โอเค วันนี้เราจะไปนี่ไปไปเที่ยว
네.
여행 여행. <laughs> 음, 여기 예뻐요.
여기.
네, 여기 예뻐요. นี่ก็คือเดี๋ยวจะไปอ่าไปอ่า
네.
다이소 다 이소 다이소 가요.
다 다이소 가. 아, 괜찮아. 이거 시- 어, 식당
식 당
가 서 가서
오 케이.
음
식 식당
식 당
식당 에 가요?
네, 식당에 가요.
오케이. โอเคเดี๋ยวจะไปอ่าร้านอาหารก่อน
하나 하 나.
โอ้
<laughs>
อ่า밥을 먹어요 อ่าไปกิน
네,밥을 먹어요.
เออไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน
<laughs> 네.
ว้าว
어,
오늘 우우우
오늘 날씨가 추워요.
네, 날씨가 좋아요.
And uh,
와.
we uh, we have to Merry Christmas.
네,
네.
메리
<laughs>
아니, 아니. กำลังจะไปร้านอาหารเนาะอยู่ชั้นสองอีซึง นี่
일 층입니다.
음, 맛있어요. 떡볶이. 맛있어요. 맛있어요. 吃饱了。
饱了。
지금 지금 อิ่มแล้วตอนนี้อิ่มแล้วกำลังจะไปอ่ะไดโซทาทาอิโซ
다 이소
ทาอิโซไปซื้อเครื่องนะคะทาอิโซคาโย
다 이소 가요. 좋아, 좋아하세요.
นี่โอ้
어.
ทุกคนคืออยากได้อันที่อันคาดผมที่มันเป็น Merry Christmas อะแล้วมันมันมืดแล้วไม่เหลือแต่แบบนี้ 없어요 없어요
어제 있어요. 지금
ลายที่เป็น Merry Christmas อะหมดแล้วเหลือแต่ Happy Birthday
음.
이거
공주.
이거
Happy birthday.
Happy birthday.
อืมเหลือแต่แบบซีอ่ะอืมแล้วก็เจ้าหญิง <laughs> ออกจากไดโซะแล้วคือมันบ่มีอ่ะ แต่ตอนนี้กำลังจะไปอ่ะโพโตรอ่าไปวันตูไทยฮูอืม
어, 중국, 아, 그래. 한국말 뭐야?
한 한 국
뭐 야? 에,
한국
한 국.
저 는 몰라요. 몰라요.
<laughs>
에? ว้าว นี่บรรยากาศในห้างก็จะประมาณนี้คือโคตรเงียบเลยบ่มีคนตัวนี่มันจะมีตู้ให้ถ่ายสามตู้
어,
หนึ่ง
뭐 사요?
สอง สาม
뭐 사요?
นี่แต่ละห้องนะทุกคนสีสีผนังสีพื้นหลังมันจะต่างกัน อันนี้คือจะเป็นสีขาวห้องนี้ ห้องนี้เป็นสีขาวเอ้ยห้องนี้สีฟ้า ห้องนี้สีฟ้า
와,
ห้องนี้เป็นสีครีม เดี๋ยวจะเลือกพ็อปก่อนอืมบ่มี Merry Christmas 없어요.
근데 이거
ว้าวคิว <laughs> ครอบอันไหนดีทุกคน
귀여워.
คิวเอ้ย이 이거 음.
하이.
오, 이뻐요, 이뻐요, 이뻐요. 오, 이거 Merry Christmas. 이거
아,
산타, 샌비.
네. 오, 예뻐요.
어, นี่นี่ 이거 이거.
오, 예뻐요.
와.
어.
<laughs> อืมโอ้ทุกคนบูกูซีใส่อย่างอ่ะคือพ็อปมันบ่ค่อยมีหลายหยอกหยอกอ่ะจะใส่อันนี้ก่อนใส่หมวกนี้ก่อนแบบเออคริสต์มาสเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ่ายตู้สองค่อยเลือกใหม่
이거
อืมเข้ามานี่อันนี้จะเป็นวิธีบอกว่าแบบเออขั้นตอนในการถ่ายนี่คลิกนี้ก่อนโอ๊ย
아,그,
여기 음 이거 이거 음 이거 입어요.
아, 네. 이거 뭐
음
디자인.
오케이 이거เนาะ
아, 네.
Next.
Next.
อืมหลังจากนั้นก็จ่ายเงินนะคะเสียบการ์ดเข้าไปกดไปเลยโอ้โอ้일본어? เอออืมเออมันจับเวลายังฮะ นี่หลังจากถ่ายแล้ว เออ 이거
네.
이거
이거
이거 이거 이거 예뻐요.
이거 이거
네. 이거
아,
이거
이거 어 이거
이거 이거
이거 네. 아 next.
닉. 오케이.
어, 어
오케이.
오케이.
어, 핑. 오, 예뻐. 오, Merry christmas. Merry christmas. โอ้
어
มันมีเวลาให้พร้อมแล้วทุกคน <laughs> ต้องเลือกเบิ่งตามเวลา
아니. Make.
โอเค
오케이.
โอเค อืม พิมพ์ข้อความได้ เออ
아, 아,
อืม
那个 name.
อู้อู้อ๋อ name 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 언니 먼저 name. โอเค โอเค
오케이.
อืม ตึ๊ดนะ อืม
네.
วะ โอ้ย เต็มแล้วฮะ มันเต็มแล้ว โอเค
오케이. 아니 취소.
อ๋อ 어 이거 아 이거 이거
이거 이거. 하고 이거.
นี่มันแต่งในพร้อมแล้วทุกคน 이거 여기.
오.
왜? 아, 아.
네.
아, 이거 이거 언니 산타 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 이거 여기.
이거
여기 여기 아, 어, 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 예, 여기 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 아 예뻐 예뻐. 와, 얼마나 아니 아니 โอเคหมดเวลาแล้วโอเคโอเค
오케이 오케이 오케이.
โอเค <laughs> นี่มาแล้ว
아니 어.
นี่ประมาณนี้ ทุกคนแล้วคือเลอะๆละล่ะแบบลืมเอารูปที่มันมีให้คิวโค้ดที่มันแบบจะให้นำเน็ตอ่าติ๊งทุกคนด้วยความที่แบบหากก็เคยมาครั้งแรกอะตอนที่มันกำลังปริ้นรูปอะมันจะให้เราสแกนคิวโค้ดเพื่อเอารูปแบบเข้าในโทรศัพท์เรานะแต่เอิญบ่ฮู้เฮ็ดตอนนั้นก็เลยแบบอืมก็เลยบ่ได้ซ้ำได้แต่แบบที่มันปริ้นออกมาให้ เดี๋ยวจะถ่ายใหม่ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายอีก <laughs> อันอันนี้คือซื้ออยู่ไดโซเมื่อกี้นี้
빨리 하고 해.
어, 아니, 아니, 이거, 이거, 잠깐만. 아, 네. 오케이. 오케이.
이게
다시, 다시, 다시. 아니. 아. 아니, 아니, 다시. 응, 이거, 이거, 이거. 오케이, 오케이. 네, 이거. 오케이. 어, 어, 어.
어, 여자.
네.
어,
어, 이거, 이거.
이거. 어, 이거.
โอเค โอเค มีแต่ท่าเก่าซ้ำๆเลยบ่ฮู้สิท่าหยัง
어,
โอเค นี่ พิง โอ้ 예뻐요.
이, 이, 이거, 이거,
네, 네, 네. 어,
이, 이거,
어, 있어요.
이거 있 어 요.
이거, 이거 있 어요. 어, blue, pink,
Blue?
blue,
어, pink?
음, white, white.
White?
어, 아니, 아니.
Black?
Black. 와, 와. 예뻐요.
이거,
이거, 이거.
이거.
네. 오, 아니, 아니. อ๋อ อันนี้เป็นภาพฟิล์ม อันนี้ อันนี้มันแต่ง มันแต่งให้หน่อยหนึ่ง อันนี้คือเป็นความฟิล์ม อันนี้ โอเค
오케이.
โอเค อืม สติกเกอร์
음,
สติกเกอร์ สติกเกอร์ เออ ว้าเอ้ยอันนี้ อันนี้
아니,
อืม เอออันนี้อ่ะ이거โอ้ยคิวอันนี้นี่นี่เออ small small
네.
อ่าเออนี่นี่이거 이거 이거 이거
오늘, 아, 네.
이거 이거
아, 이거, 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 이거요.
아니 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 아니 니 어
네, 아니, 이거.
왜? Why? 아, 아니 손에 손.
아, 잠깐.
아, 오케이?
오케이.
아, 저는 도 저는 도 왜?
So 귀여워요.
와, so cute, so cute. 이, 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 이거.
이, 이거, 이 거,
<laughs> 이 거, 이거, 이거.
이거.
어, 이게 저, 저, 음, 오케이.
음, 오케이.
어, 이거 is so cute. 이거 is so cute. 아, 아니, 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 아니. 음, 이거, 이거,
이거
이거, 음, 이거, 이거, 이거. 오케이.
오케이.
<laughs>
핑크, 핑크.
핑크. 오케이. 예뻐요. 예뻐요. <laughs> 예뻐요. 오케이, 오케이.
아니, 오케이.
예뻐요. 예, 예뻐요. 아, 예뻐요. มาร้านสะดวกซื้อนะฮะ
어, do you want to eat?
이, 이거 네네. 언 니, 아니 want to eat?
음, 네.
오케이, 오케이.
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 อากาศหนาวๆต้องกินกะแลม
아, 아,
아, 나르 시, 나르씨가 좋아요.
아. 네, 좋아 요.
그런 데 우리, 우리, 아, 아이스크림,
아 이 스 크림.
아 이 스크림, 아이스크림, 아이스크림 먹어요.
네, 먹어요.
<laughs> นี่เอิญสั่งเป็นช็อกโกแลตเนาะ เพราะว่าจริงๆเอิญมาฮานี่ตลอดเลยแล้วปกติเห็นเอิญจะสั่งเป็นชาแบบนี้แต่มื้อนี้แต่มื้อนี้แต่มื้อนี้อยากกินช็อกโกแลต
네. <laughs> 어, 잠깐만요.
ว้าวอืมหวานเจี๊ยบอืมแซ่บแซ่บ
Help, help, help me.
มาชิ ว้าว
어, 아, 괜찮아요. 와, 딸기,
딸기
딸기 아이스크림,
딸기 아이스크림
딸기 아이스크림.
<laughs> 먹어 요.
어, 먹 어요, 먹, 같이, 같이. 아우,
여기.
음,
응
맛있어요.
맛있어요. 음
딸기, 딸기.
กะแลมอะแซ่บแต่ว่าสำหรับเอิญอยากหวานไปหน่อยนึงหวานอืม
It's sweet.
아니 조금
조금?
조금.
음.
저는 뚱뚱해요.
아, 네.
저는 뚱뚱해요.
아니에요.
<laughs> 아니,
아니,
아니, 진짜.
진짜. 아니.
<laughs>
<laughs>
음.
저는 도도해요.
아니, 아니.
음.
저 <laughs> ทุกคนคือที่เอิญได้เว้าไปก่อนหน้านี้เนาะว่า เมืองที่เอิญอยู่อ่ะมันเป็นเมืองน้อย มันบ่ได้เป็นเมืองใหญ่แล้วก็โรงเรียนมหามหาลัยที่เอิญอยู่อ่ะ มันอยู่เขตนอกๆ เพราะฉะนั้นก็คือเอ่อคริสต์มาสแม่นบ่แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่ได้จัดบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ตามทางที่ย่างมาก็คือเงียบเงียบกริบก็คือมื้อปกติอิหยังธรรมดา อาจจะมีพวกคาเฟร้านอาหารที่อาจจะตกแต่งเนาะอย่างเช่นร้านนี้ เนี่ยอ่ะ ก็จะตกแต่งประมาณนี้ แต่แบบตามทางหรือว่าอิหยังก็คือ เงียบคือเก่าบ่ได้มีหยังเลย <laughs> เพราะว่ามันเป็นเมืองน้อยเออ ทุกคนตอนนี้คือกลับมาห้องแล้วเนาะ โดยรวมมื้อนี้ก็ถือว่าดีเลยแหละบ่มีหยัง fail อาหารก็แซ่บแล้วก็ได้ไปถ่ายรูปตามที่แบบอยากถ่ายมาคืออยากไปถ่ายอันรูปอยู่ตู้ถ่ายรูปแฮงแล้วก็ได้ถ่ายแล้ว แล้วก็ออนนี่ที่ไปนะมื้อนี้ก็เออน่าฮักแฮงก็แบบใจดีลมกัน แบบไปนั่งอยู่คาเฟ่ลมกันเออม่วน และตอนนี้ก็คือท้ายปีแล้วคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปส่งท้ายปีเลยแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ยี่สิบสี่แล้วบ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิตัดตัดลงแล้วมื้อใดเนาะแต่ก็อยากอ่า Happy New Year ไว้ล่วงหน้าเลยเพราะแบบเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอ้าก็คือจะอวยพรเลยถ้าไผที่ปีนี้มีอย่างที่ผิดพลาด หรือแบบมีอย่างที่ fail เฮ้ยก็บ่เป็นหยังเรามาเริ่มกันใหม่ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม มันจะต้องดีกว่าปีนี้แน่นอน แล้วก็ขอให้ทุกคนที่เบิ่งช่องอยู่ในตอนนี้คนที่ติดตาม K N A Channel มาฮอดตอนนี้ทุกคนมีแต่ความสุขรวยๆเฮงๆปังๆ และหวังว่ายังจะติดตามเราไปเรื่อยๆ ติดตามช่องเราไปเรื่อยๆ เวลามันผ่านไปโคตรไวเลยแบบเฮ้ยสองปีแล้วอะที่เฮ็ด YouTube พอกลับมาย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆของตัวเอง จากแบบเด็กนักเรียนอะใส่เสื้อนักเรียนแบบมาอัด react อัดคลิป reaction เออจนตอนนี้ก็คือเรียนจบมัธยมแล้วมาเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็แบบได้ถ่ายชีวิต การใช้ชีวิตที่มาอยู่คนเดียวก็รู้สึกแบบเออ <laughs> เป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้เห็นถึงการใช้ชีวิตของตัวเองในสองปีที่ผ่านมาที่แบบเอาลง YouTube อหย่างซี้นะ และหวังว่าทุกคนจะติดตามการใช้ชีวิตใน step ต่อไปในปี สองพันยี่สิบสาม ของเราเนาะของช่องเราเนี่ยแหละ ทั้งมิงทั้งเอิญทั้งกุ้งหวังว่าทุกคนจะยังติดตามต่อไปเนาะและถ้าไผมักคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปของเราเนาะแล้วก็ขอบใจทุกๆคนเลยที่อยู่มาฮอดตอนนี้ที่แบบ support เราจนแบบ ຊ່ອງมันเก้าหมื่น Subscribe หวังว่าจะติดตามกันต่อไปจนให้ฮอดหนึ่งแสน Subscribe ก็คือปีหน้า สองพันยี่สิบสาม ก็อยากให้ฮอดหนึ่งแสน Subscribe หวังว่าทุกคนจะยังติดตามกันไปດົນๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย。